สบายดีเนาะทักทายสบายดี FC มดทุกคนเนาะการเนี่มาผูกพกกระเบาอ้วนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะการมื่อนี้ก็ยังอยู่กับทีมงานของเขาเลยคือเก่าพ่อแม่พี่นอ้นองการเขาก็จะได้มาโม่เครื่องให้กับหมู่บ้านฮาดโซนเนาะการคือคลิปที่แล้วเขาก็ได้ไปโม่เครื่องให้กับซาบันฮาดหอมเกี่ยวถือผลกระทบไฟน้ำท่วมในครั้งนี้เนาะการคือมึอน,นี่เขาก็จะได้มาโม่เครื่องให้กับ ทางชาวบ้านหัดโซนเนาะก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ว่าได้รับผลกระทบยางายแห้งเนาะคว้ามูอยู่ในรวมน้ำท่าน,นี่เนาะไม่เป็นองเนาะอยู่มือผาดดมแข็งพวกแก้วเขานี่แหละบ้านหัดโซนเนาะที่ว่าได้รับผลกระทบนักนวงคว้ามูเนาะก็เป็นหมู่บ้านแห่งนี้แหละเนาะเดี๋ยวเป้าอ,อ้วนสิให้เบิงบ่งภาพรวมๆในหมู่บ้านเนาะตอนนั้นก็จะเป็นสายน้ำท่าน,น,น,นี่เป็นเหือที่ว่าเขาบรรทุก เครื่องที่จะมาบริจาคเนาะนี่ก็คือสภาพการลังที่ว่าน้ำแห้งลงนอนนี่ตัวนั้นวางจะเป็นหน้าจะเป็นเล่าเข่ากับเจ้าบ่เนาะถือว่าเหลือแต่เสาอยู่พี่น้องเนาะน้ำนี่มาแห้งได้เลยเป็นน้องเนาะถือว่านักก็ม้วนเลยบานตัวนี้นะเนาะน้ำถั่วมเนาะโอ้สบายดีไอ้เนาะเสบายดีป้า <c oughs> โทษน้ำถั่วมหลายเนาะบานนี่เนาะทั่วลายป้าเป็นควักเป็ดเอ่อควักมูล,ลูกเป็ดลูกไก่ไปมืดของนำ้ำไหมืดเลยเนาะ จักคงสีสีเขาก็ไปนี่อันจักง่าค่อยเพลงนึงอยู่กองหันทั้วมัดตัวนั้นเป็นเป็นฮองฮองฮองสีเข้าอ่ะเดี๋ยวม่แน่ไหลแล้วเนาะอ่าพี่น้องบุษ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 บุเบุษบุษากษบเษ้าษบุษบวษบ้วทุษบุษบุษบ่ษบุษบุษเขษบุษบุษเุษบ่ษบอ้บุษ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 บนษุ้ษบุษบุนบุษบุนบุษเุษบเษาเษบุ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 ษบาษบุษบุษบ้เจ้าเก็บ เขาให้เขาหน้าไมา่เราขจอดจะไหวหันนำมาพัดผ้าไปมดเลยพี่น้องเนาะนี่นำ้ำคนนี้มันคึกบนแห้งนี่นี่น่ะคือบนแห้งเลยเนาะนถือว่ามดบานนี่ถือว่าถวา่วงมดเลยเนะยาะนอ,นอันนี้เขาก็เชิด่ายรีวิวเบิ้งตามหมู่บ้านก่นอนเนาะนี่สังเกตเบิ้งตามบ้านจะเป็นดินเป็นโคลนมดเนาะนี่ ถ่วงยางให้เองเลยพี่น้องเนาะสบาดยดีสบายดีหมดทุกคนสมควันเนาะตัวเสหาย่างนักหน่วงเลยเนาะแทบนี้น่าจะถ่วงมดเลวพี่น้องเนี่ยเขาจะสังเกตว่งตัวครบสีดำเนี่ยครบสีดำจะเป็นน้ำเนาะจะเป็นน้ำถ่วงม,มุดพี่น้องเนาะ ไไนี่ตัวนี้จะเป็นซับน้ำผึ่มมดเลยพี่น้อ,นองเนาะหมู่บ้านเนี่ยตัวนั้นจะเป็นชาวบ้านเมียนมัดเครื่องเนาะเมียนเครื่องครงหลังจากน้ำลดน้ำแห้งลงเนาะพี่น้องเนาะ và <laughs> xe hai mất lên bộ khuôn mò ọc rồi này bỏ ươn, bỏ làm một thao này trầm khư rồi hơn rồi Ở mất lên lên à... như à... này hơn thân ọc mà bỏ Đổ lại bảy mất lên bảy khuôn này mất này, bò, nôn mất này, nếu nếu bộ, ở khuôn mà, ก็ม <Merci. S 1> ันมืดมื้อบะมีนี่เป็นขีดต้มมดแนงเือนยูน่าฮะเป็นขีดต้มมดเนาะเออไปเบิ้งแม่เอาบ้าเุิคนจะเอาเงินครัวเป็นนั่นดั่งไฟแล้วมมดเลยถือว่าทถมมดบ้านแด้หรือบ้านนี้เนาะบ่เลเาิ่นฮุดทางลูกเลยทางเที่ยวบ่นฮุ่นฮุ่นฮุ่นทางลูกแลยบ่ตัวแล้วแทบนี่ถือว่าทถมมดหรือแทบนี่เนาะทถมมืดแรงของคนท้าวคนจ้ำคือเรื่อเลยของคนท้าวคนไปเบิ้งจริงเลยโอเคเดี๋ยวเขาก็ระได้ท้ายรอโลเบิ่งตามหมู่บ้านตามความเสียหายของ เออเป็นผ้าเชื่อเป็นนั้นแล่มออกหมดโอ้ออกหมดแล้วเนาะเขาท่วมเนี่ยเนาะเออเขาบัวเท้าเนี่ยเขาเล่มมดตัวนี้จะเป็นัาร์ดเป็นแม่ยังของชาวบ้านเลยแหละเนาะเขาปกแจ็คปลุกเนี่ยเนาะมันไหลไหลออกมาเนาะเป็นเต็มดินเต็มโคนมุดเลยเนาะตัวนี้ถั่วมหมดแล้วแหละเนาะชั้นรุมเนาะในยุคที่บังเทิงกันเนาะอ่าเป็นดินเป็นโคนมุดแล้วเนาะตัวนี้มัน เขาเดือดร่างอน้ำไม้หมดแล้วเนาะได้เอาน้ำมาซีดมาล้างอ่ะเอาน้ำมาซีดโอ้ล้างกับพวกอาเท่าบ่มีน้ำในน้ำแห้งโอ้ย้ำย้ำน้ำแห้ลงลูกที่เบิงึงไม่ขีดตูหมดแล้วเนาะอ่าพี่น้องนี่บอลดังฟืน้นดังไฟกับเจ้าฟื้นเปียกหมดหมดเลยเลยพี่น้องสั้นลนมในถ่อมกับเจ้าได้ขึ้นไปยุ่ธสั้นเทิงเลยอ,อ,อย้าวไปนี่ละอาเธอถือว่า นักพอสมคัเนาะพี่น้องเนาะว่าหายแห้งได้เนาะถือว่าหาแห้งพอสมควรนได้พี่น้องบานหัดหอมแห่งนี้นะเนาะเบานฮัดโซนอตัวนี้ก็การ่างแล้วเนาะออกทับจุพื้นเ้อเลยอ่ะน้ำน้ำหมดทั้งเลย เท่าน้นก็ท่มหม้เาะโอ้สมเนาะนำนี่แห้งสม坤นาะแล้วพันมากกเคยถ่วมอยู่อ๋อนำเคยถ่วมเลยถ่วมพี่นีนะองถือว่าแห้งสมเนางเอาี้นังยืนเบ้งเท่ึงเลยให้ให้น้องเลยแต่บึงน้องเลยควอนุดาตเด้อยังไงนี่เป็เทา เดี๋ยวพ่นไอเละเนื้อรุกมกับแตงพ่นไอพ่นขึ้นพ่นยังว่าเอายเนี่ยต้นนั้นจะเป็นผักเสื้อพยังเขาเจาก็ได้เอาไว้เทิงแต่เพื่อนพุ่มมดเนาะเพราะว่าน้ำนี่มันขึ้นเพียงเพียงไม่เปลี่ยนนี่พี่น้องเดี๋ยวเพื่เลยนะเขาเขาจะปลูกจะพื้นมันก่อนน้ำก่อนนึงถ่วมตัวนี้อยู่เขาเจาก็เลยเอาไปไว้ยเทิงคือเพื่อนเทิงยังนะเครื่องเราไหมพี่น้องอ่าเดี๋ยวน้องนี่แหละตันนั้นกูเจาะเจาะ นักพอสมควรเนาะเินองิวหวานเองนี่ถือว่าเสียหายพอสมควรเด้อพี่น้องเด้อไม่เำถ่วมันนี่เนาะอ่าตัวตัวนั่นม่ยังันะเป็นหงำเป็นคอกเป็ดคอกไก่เป็นไม่ยังฮักไาลเป็นพ่เนาะ ถูกพี่น้องเกิดอะไรโซนนั้นเม็ดเหล่าเข่าเจ้าน้อหักไปหมดเลยเนาะเรือเรือที่เซนไม่พี่น้องนี่บนเสซนไม่เป็นเหล่าเข่าของเพื่อนล้วก็เป็นห้องฉี่เข่าของเพื่อนเนาะถือว่ามันถึกนำพัดผ้าออกไหลไปหมดเนาะหมดแดงเลยเนาะจะได้กอมิสู่ๆนั่กันนั่นแหละภัยบ่ ป้าธนาพระยักษ์มันเกิดเนาะไปรรมาสัตร์นี่น้องป้ากรตาสุนารพลานะพี่น้องเนาะทังเหล่าเขาทั้งหงสีเขาเพ่นนี่ไหลไปมดเลยพ่อแมมพี่น้องเล่าเขานี่ได้ออกบอกเขากินนะไหอ่ะได้ครึ่งงนึ่งท่านเอาท่านเอาครึ่งนึ่งครึ่งหนึ่งถือว่าทุกน้ำพัดสูบไปหมด มัดนอกินนี่เนาะเป็นนี่เป็นหน้าบานในเป็นคือเป็นห้องนำ้ำด้ยเป็นห้องนำ้ำสาลายสูลายซาเตะหมดเลยเเเเเควันแน่อนอนตัวนี่อ๋อ ตามນີ້ຂໍຂຍຂປຂໍໄກມງນນີ <si ້ຖມ <si ່ตປັົນນດມ້ເຊັດຕົືຮັໄດນນ พุ่นอีเชิงน่ะไล่มานี่หมดเลยกองลุงลุมันจําพนน่ะนไลน่ะส็มาสตกเบิดเลยพี่น้องเนาะว้าวเเอาหยังโอ้เอาเอ้ยมันถึกนําโนําหาย่นอันหยังแล้วเนาะทางนี้มันงงนีมานท่านเอามาหยังแลเอามันมามาแห้งบ่นํานี่นํานี่กําลังมานี่มันแห้งโอ้แห้งซเาไปวัดเดียวเลยแล้วมันท่วมงอยู่จักมื้อโอ้มมือมานี่ มือวันนี้มันมือซื้อนี่มันซื้อแน่สามสองมือสามมือเนาะมันถ่มมันถ่มถ่มยู่นี่เลยเนาะอยู่นี่ผมเอาไปบ่ได้รายอะไรแล้วแล้วน้ำนี่ก็หารถแห้งลงมบอนี่เน่อยลงบนนี่ได้ลงต้นเท้านี่ได้ อดาานนีี่ลงงงมเเป็บบๆแสดงว่ามือวานนี่นี่น้่มนี่ยังเต็มนาบานอยู่เนาะเต็มเลยได้แล้วย่างนี่เบิ่งไปลักบู้ชอบไปดั้งไปมือกินนี่ได้แสดงว่าน้่มนี่ค้อมแห้งลงในมือนี่นะในตอนเช้ามือนี่เนาะเออโอ้ยเบี้ยมันจะเรือค้างมันเรือมีหนี่งเลยอยู่นี่มือวานนี่เอาอีกต้องพามาเราเข้ามันก็อยู่เข้าในนี้เจ้าเจ้าเจ้าเขียนมาฮักปิ้นมดลูก มู่บ้านนี่นํานี่ยัง,ยงมีอยู่พี่น้องนํานี่ละกกหาแหงแห่งลงในมูเซานี่เนาะกหาแห่งลงในมเซานี้เดี๋ยวนี้กว่าเริ่มแห่งลงและะ้วกชาวบ้านกไไม้เพิ่นซา,านบนซของไปของลาวเนาะพพี่น้องเนาะ การที่ว่าจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนี่ก็พบความยุ่งยากไร่เนาะพ่อแม่พี่น,อน้องเอนาะพบความยุ่งยากหลาย,ยาแล้วกาอ้าวถูกของคนในเมืองไทยพูดเหรอพยากใช่ไหนละยายเลยพ่อแม่พี่น,อน้องเนาะสภาพตัวจริงถ้าใดรมาเห็นยามที่ว่านำอยู่นี่อ้าวพี่นอ้องโซอ่ละเอาโซ่เล็กขึ้นมาเปียกหมดขึ้น่า ถือว่าถ่วมมดโมบานเลยนี่นะ้องตรงนี้ที่ว่าอันนี้คลองลาม่ลนลามพี่น้องนี่หักมดเนี่อกหมูกกหมากอาเป็ดกอกไก่เราเข่าหักมดแทบนีลนะพี่น้องนี่อ๋อเถอะเถอะเถออันนี้ีนลยเราเข่านีนไปไวุ้งอ๋อเราเข่า อยู่เราเข่ามันตังอยู่นี่เออตังนี่มันปีนเนาะเนี่ยออกซองพี่นี่โอ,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 อ้เราเข่าอ,อยู่นี่เราปีนไปพุ่นเลยเออปีนไปพุ่นปุ๊บไปนี่มุ้งซางซี่นี่ดักละโอ้มีเข่อาอยู่อ่ะมีเขาก็อ,กอยู่ประมาณสิบหนึ่งสิบเป่าเออม่ได้เอาเลยม่ได้เอาไปน้ำน้ำเลย,เลยน้ำแห้งโอ้พี่น้องเข่าอ,อ,อยู่ในเราเข่านี่ทึกน้ำพัดออกไปหมดเลยพี่น้องว้าวดูอันนี้เห็นายมล้กนี่ตัวนี้ตักเสือเสือจักหนงลูกเสือมาตัก vị nông nó ta sung sạn còn lại nó này Để Nên... này là nó ah cao sum quan đấy nó yàng nặc nuông đấy nó nó này chỗ <laughs> <hát> <laughs> này là nó tháng phát suu lại nhảy cái thế nòng này นี่มันไล่หอดพุ่นแล้วก <ah> ็ตีกลับมาทางนี้กูของเขาโอ้ยง่ายแล้วโอเคเนาะทีมงานเขาก่อเฉลี่ยไปจัดแจงเอาเครื่องเนาะไปจัดแจงเอาเครื่องแล้วก็รเฉลี่ยขึ้นมาแจกใหญ่ครับผมมีผิวหน้องเนาะเห็นเราก่อพยากเล่ยผิวหน้องเนาะน้ำตาเฉลี่ยเนาะผิวหน่องเนาะเบิ่งภาพตัวจริงเล่ยผิวหน้อง ลันนี้ครับ็สิได้ไปเก็บเครื่องมาไว้ที่ว่าจะให้การช่วยเหลือมันถ้าทุกได้บนต้นไปสักก้อนเนาะไม่พี่น้องเนาะด้ยด้ยทางทีมงานก็เลยการเกี่ยวมาส่วนหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวนี้การทีวานะการพอดีมากการพอดีทางคุดอยคนก่อ เป็นคนคนเผาเนะเาะให้ทางคู่ดอยนี่คนให้แปลภาษาเองเนะเนาะให้แปลภาษาเขาเจาา้าเพราวเขาเบ้าประสานงานกันได้ดีนะพ่อนพี่น้องเนาะคือเข้าวเจ้าเป็นคนคนเผาเนาะค้นเผาเดียวกันเนาะสื่อสารกันจะเข้าใจง่ายหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนะเาะเครื่งองของกอดเด็กผลกันนี่เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ยตอนนี้ทางคู่ดอยก็กำลังจัดแจงเนาะจากที่ว่าจัดแจงแล้วเขาก็สิได้แจกเครื่องนี่กับชาวบ้านเนาะพักน้ำเนาะเลี้ยงท่านี่เหรอเลี้ยงมามามาเลี้ยงทางนี้น้ำท่วมเลี้ยงทางนี้เลี้ยงทางนี้มันเลี้ยเลี้ยงที่เลี้ยงที่อันนี้เป็นพักสวนน้ำท่วมเสิโอ้ตัวนี้จะเป็นพักสวนน้ำท่วมเนาะ นำถ่วงห้เขาเจ้าปักส้อนนี่แหละความเป็นระเบียบและก็ชัดจีนเนาะเอาก่อะได้จัดเอาซาบานหรือเล่นแถวกันจำนวนที่ว่าขอบขวาทีทึกขอให้ให้นำถ่วเนาะเพราะว่าเขาก่อะได้ แจกใหญ่เครื่องนี่ห้มันได้ทัวเทิงกันแล้วกันได้ครับไมดทุกขอบครัวเน,ะนาะพี่นอ้องอ๋อหลายคอสุข,ขวัลพีน่น้องเป็นสุดเพื่อเลยพี่น้องเนาะเกือบสุดมูอบั่นเลยเนาะพี่น้องเนะาะหนักมองคอสุข,ขวัลเนาะอันนี้ก็เป็นสว่วนหนึ่งที่ว่าได้ครับผลกระทบจากแพน้์ิทวมในครั้งนี้เนาะอัน,น ไปนำผลไในข้างนี้เนาะคือเนออาะเอกทีกวีวาทางในบ้านมันก็ได้จัดแจงกับผู้โดยในได้จัดแจงจำนวนครอบครัวที่ว่าถือผลกระทบไปนำผวนในข้างนี้สำเร็จแล้วเขาก่อนจะได้ขอขอิ่มแจกยาย ที่คองให้กับณาาบานผู้ที่ทุกคนกระทบในครั้งนี้เนาะงนเป็น่องเนาะเครื่องข้ามากกว่หลายคนในตลาดมาเลยนี่ะไรแบนนี่ไเรื่องอไเแถวเลขแถวาื้อไอ้คอนะละจับกองให้ผู้ดอยเต็มน้องเนาะเขากอกจะดัเปนี่ย ทางผู้ดอยกับวาลีก็จะเป็นคนเจ็กท่นเ่าเนาะวักันจานก็จะเป็นมือกองเอาเท่าโดยโดย สู้เนอบยาูกมกีนา่กมกครับาอบรรยากาศรายการมอการเคืองนาะบ่ออกบ้านนี่งสนี่สู้ๆเออตกลงใจให้นี่ก็จะมีข่าวซานนขนมแล้วก็น้ำด่มปลากระป๋องเนาะ

เรื่องของงานยังเรือเขาก็จะได้แจกยายใหุ้ครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านนี้ที่ว่ากาเข้าเจาะบดถือผลกระทบใครมาขาเจาะก่อนบ่อไรไปใส่มาใส่เนาะเขาก่อเลยที่แจกแจกยายให้มันทั่วถึงตามความเหมาะสมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเครื่องเขาก่อยังยังยังส่งประสบเนาะเขาก่อจะได้ยาเห็บเป็นมุดได้เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ

ตเคนเนา้โอเคนา่นอกเนาะสำหรับคิ้นี่เนาะกาถือว่าสมรเนาะไม่เป็นดอกเนาะการแจ็กใหญ่เครื่องไห้กับสบาบานมันนีก่อถือว่างานหนักเลยเนาะนนีเนาะ ทางเบาลีเบาจันท์คู่ดอยเนาะการกระบ,บ้าอ้วนเนาะที่ว่ากาดีอกดีใจแล้วเนาะที่ว่ากาได้มาแบ่งปันน้ำชีต้ำใจเล็กน้อยให้กับชาวบ้านเนาะชาวบ้านเมื่อก่อนดีใจล้ายเนาะที่ว่าเดี๋ยวครับเครื่องเครื่อเรือบอลเท่าทุกเล็กน้อยเนาะนะเดี๋ยวนี้กาหลังจากจะมอบเครื่องมอบของแล้วแล้วเนาะทางทีมงานเมื่ก็จะได้เดินทางกลับบ้านทไปนพี่น้อง,งเนาะจะหน่อยมันซิมืดแล้วกาซีกับพวก,กไรเนาะตอนนี้ก็แนรงๆละประมาณ สี่โมงนี่แหละเนาะนะอเอาเดินทางนี่กยก็ประมาณสองชั่วโมงยังจิฮอดบอลอันหนะบางกล่องเรอจุดแถวขึ้นมาเนาะสำหรับคลิปนี้เราอ้วนก็เสด็จก็ตัวร้านทะ่านผู้ชมไปซ้ำดีก่อนเน้อไปพบกันในคลิปต่อไปว่าจะไปเคลิปใดได้ไดดยุ่ิสายขากาคอยติดตามครับชมแบ่งกันว่าแจรกันต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ทีมงานโอต้องขอตัวลาทา่านผะู้ชมก่อนเนาะไปพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง